มโนไม้มโน อ่ะนะเกือบไปตัดเกือบมึงเกือบเอาอันนี้ก่อนเลยละกัน ไอ้เหี้ยมันรู้จักฉายากูซะแล้วไอ้เหี้ยไม้ damage อ่ะให้มันรู้ซะบ้างไอ้สัตว์ว่าไม้ damage อ่ะเขาเล่นกันยังไง ไอ้เหี้ย ฉายานี้ไม่ได้เพราะโชคช่วยนะกูบอกไว้ก่อน
หลังโรงพยาบาลบ้านหลังโรงพยาบาลบ้านลงท่อน้ำ
ลงคลอง
ลงคลองหลังสนอตอนเนี้ย
เคสหนึ่ง
รถอะไรรถอะไร
แล้วอ่ะ
เพชรล่าขาวนะ
ลงยา
ซันจิเคสชื่อ15ซันจิเซร่าสีขาวพี่เคสนะ
อยู่เหินระเบิดแล้วนะ
ระเบิดใช่โอเคเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไม่ขึ้นนะไม่เหินนะไม่เหินนะ ไม่เหินตรงยาวไปไหนแล้วไหนแล้ว
เจอ
หาอยู่ไหน
อะไรนะ
มันไปไหน
ผ่านหน้าเลเวลไปออกซ้ายออกซ้ายไปทางบ้านสปาร์คลี่
มีเฟอร์รี่
ขึ้นข้างบนขึ้นข้างบน
ไปลอนตามไปลอนตามไป
อยู่ตรงเลเวลทะเลทรายบอลเนี่ย
กำลังไปทางบ้านฟาเต้กำลังไปทางบ้านฟาเต้แอตตันดาวนะ
บ้านข้างหลังเรา
เฟอร์รี่แดงเฟอร์รี่ดำอยู่เลเวลทะเลทรายนะ
ทะเลทรายใช่ป่ะ
ใช่มันไล่ผมอยู่เต๋เดี๋ยวรอให้
ฟาเต้
ไปบ้านทะเลเก่านะไปบ้านทะเลเก่านะ
เรียกทางขึ้นเวที
ตามอยู่
มันจะลงไฮเวย์นะ ไฮเวย์คุกไฮเวย์คุก
ขวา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 
โชค
อยู่หลังบ้านเล็ก
ไฮเวย์คุกใหญ่
ยาวมาแต่หนึ่งขึ้นเขาเคลื่อน เขาเคลื่อนทางปกติเลย
สวนมาสวนมา
ไกลเกินมา
อะไรนะชิโร่
มันตัดขวาขึ้นเขา
เฮ้ยรถที่มันแรงๆอยู่ในเบลทะเลทรายนะ เฮ้ยมีศพอยู่ในเบลทะเลทราย
อยู่ไหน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 จบ
บ้านบ้านทะเลเก่าครับบ้านทะเลเก่าเนี่ยเก่า
ไฟหน้าแตกไฟหน้าแตก
เนี่ยอยู่เลนนี้อยู่เลนนี้มาเอา
ด้านหลังโค้งมาแล้วมันอยู่ไหน
ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
อย่าชนอย่าชน
สี่คนสี่
อย่าชนอย่าชนมั่วอย่าชนมั่ว
มันอยู่ในเบลทะเลทรายอุ้มเพื่อนเราอยู่
มา
ด้วย
อยู่ในเลเบลเหรอ
เลเบลทะเลทรายลงไอ้
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ลง ไล่วนเลย
อยู่แถวหน้าบ้าน
เลเวลทะเลทราย
เลเวลทะเลทรายเลเวลทะเลทราย
เฮ้ยมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย
แต่หลงพี่จะมาชิโร่
ตีอยู่ไหนแล้วตี
เลเวลทะเลทรายลงเลเวลทะเลทรายลงเลเวลทะเลทรายเลเวลทะเลทรายลง
กูก็อยู่เลเวลเลไซอยู่ตรงไหนอะ
ลงสีฟ้าลงสีฟ้าเนี่ยเข้ามาเลเวลแล้วลง
โอเคโอเค
เข้าเลเวลเลย
มันตามรถจะมา
มาเลเวลนี้มาเลเวลนี้มึงมาเลเวลกันนี้ มาเลเวลกันหน่อยมาเลเวลกันหน่อย มานี่นี่
มันจะเอาหัวมันจะเอา
กูไล่เฟอร์อยู่กูไล่เฟอร์อยู่เฟอร์กำลังไป บ้านดูไว้บ้านดูไว้ ต้องดูไว้อะ
ตีมาแล้วมาแล้วอยู่ไหนตี
เนี่ยเหินไปแล้วเหินข้ามไปแล้วเหินข้ามใครไปแล้วอะไอตีน่าจะล่วงแล้ว
เฟอร์แดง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 
เฟอร์แดงเลเบลเฟอร์แดงเลเบล
เฟอร์ดำเฟอร์ดำเฟอร์ดำ
เขียวเทล่าเขียวก็ใช่
เดี๋ยวกูเอาเฟอร์ดำเองไอ้สัตว์
เฟอร์ดำด้วยกับเฟอร์แดง
แดงเฟอร์แดงจะพังเฟอร์แดงจะพัง
กับนี้ปั๊มมัน
ล่วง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 เฟอร์แดงล่วง
เฟอร์แดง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 ล่วงเฟอร์แดงล่วงลงไม่เอาลงไม่เอา
ตรงไหนตรงไหนตรงไหนต่อ
เลเบลเลซ้ายมาเลเบล
แดงเลเวลทะเลทรายตู้แดง
มันไม่ไหวเพื่อนมันโดนไอ้เหี้ยมันเพิ่งรู้ว่าเพื่อนมันโดน
แล้วมันตุดแล้วไอ้นั่นน่ะเฟอร์ดำอ่ะลงหน้า
เอาไปเอา
มันตามนี้มันตามนี้
เอาเฟอร์ดำอยู่เอาเฟอร์ดำอยู่
เฟอร์ดำก่อนเฟอร์ดำก่อน
อยู่
มาช่วยเพื่อนตู้แดงหน่อยเพื่อนตาย
เฮ้ยไปช่วยเพื่อนดิเดี๋ยวกูเอาเองไอ้เหี้ยเฟอร์ดำไม่เฟอร์ดำมาช่วยคนนึง ยางกูแตกยางกูแตก
มันลงเล่นมันลงเล่นตรงตู้แดงมาช่วยเพื่อนหน่อย
ไปช่วยเพื่อนหน่อยไปตำรวจตามแล้วตำรวจตามเฟอร์ดำแล้วตำรวจเฟอร์
มาช่วยตรง
ไม่ต้องแล้วเฟอร์ดำไม่ต้องกลับมากลับมากลับมาเฟอร์ดำกลับมา
ตัวนึงกระเทสายตัวนึง
เราเยอะเราเยอะมันไม่ไหวเหี้ยมันไม่ไหวเราเยอะจัดเราเยอะจัดสัตว์เราเยอะจัดเราเยอะจริงเล่นได้เล่นได้เล่นได้มาเล่นมาเล่นเร็วได้ห่อเพิ่ม เฮ้ยฆ่าเสร็จแล้วห่อไปเลยฆ่าเสร็จแล้วห่อไปเลยฆ่าเสร็จแล้วห่อไป เจ้ามันรู้ของกูได้ไงวะ
คุณแก่เกือบโดนยิงก่อน
ยากไอ้สัตว์ยากมึงยาก ยากยากไอ้เหี้ยอย่าลืมนะตีห้าตีห้าต้องไปไหน
เอายืนนะพี่ยืน
อะไรอะไรมึงไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไม้มโนไอ้สัตว์ไม้มโนไม้มโน อ่ะนะเกือบเกือบเกือบไอ้สัตว์เกือบมึงเกือบเอาไอ้นี่ก่อนเลยละกันไอ้นี่ก่อนเลยละกันมึงดูไม้มึงดูไม้ เห็นปะ ไม่ตายด้วยเห็นปะ อะไรสัตว์ อ้าวกูถีบ แต่กูไม่ตายกูถึกจัดกูถึกจัดกูถึกจัด กูถึกจัดกูถึกจัด ไม้สองดิ อ่าฮะเพื่อนกูช่วยทันมึงเห็นเปล่าเฮ้ยไปตำรวจมาโอเค
ลุงโทษครับ ลุงกูด้วยชุบลุงหน่อยชุบลุงหน่อยชุบลุงหน่อย
เดี๋ยวชุบให้เดี๋ยวชุบให้เดี๋ยวชุบ
โอเคมึง cancel ทำไมอ่ะ
เอ้ากูค้าง
ไม่งั้นกูชุบ
กูค้างชุบแล้วอ่ะแต่ไม่ตื่น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรชุบเอง
กูค้างเนี่ยกูเดินไม่ได้ เนี่ยกูเดินไม่ได้
ตอมอดิมีตอมอไปดิ
รีตอมอก่อนนะ
rebirthztv เบรียไม่ได้กลับมาดูลุกในรอบ3 ปี
เฮ้ยมึงเอาตำรวจด้วยดิมึงเอาตำรวจด้วยดิ
ศพเยอะมาก
ไปศพเยอะ ห่อไปหน่อยดิเฮ้ย รถกูอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยกูไปด้วย หารถไม่เจอ ไปบ้านเลย
ไปพาไหมครับ
ไปบ้านเลย เดี๋ยวดูรถกูอยู่ไหนวะดูดิดูดิ
เรียบร้อย
ดูรถกูดิ ดูดิกูจำไม่ได้ว่ะ
เออนั่นนะเออไปแล้วไอ้เหลาเพียบอย
รถกูอยู่ไหนนี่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 
ในเทสลามันอยู่ในพุ่มอ่ะเอามันดิ
เพื่อนโคบกูโดนยิงร่วง
นะกลับมาบ้านหน่อยมาศพแทนผมไปสัก3 นาที
ไป
หมดเหรอป้าพี่เติร์กพี่เติร์กลองมาดูเลย
อย่าเข้าไม่ได้แล้วตำรวจมาบ้าน
ไม่ต้องเข้าบ้านไม่ต้องเข้าบ้านไปไปไปไม่ต้องเข้าบ้านไม่ต้องเข้าบ้าน ได้เยอะจัดได้เยอะจัดได้เยอะจัดเอฟไม่ไหวเหี้ย JK ตึงจัด
ครับลุง
เอาเหรอ
ลุงบีบี
ใจเย็นครับลุง
แซมเขาไหวลุง
บังไปเลยบังไปเลย
โดนมันชนตรงบำบัดน้ำครับพี่มันมีตัวหนึ่งผมอุ้มศพอยู่ผมจะโดน
แถว
ได้แบบแป๊บ
พาวทะเลทรายอ่ะพวกเราอ่ะใครอยู่แถวพาวทะเลทรายอ่ะ
เฮ้ยช่วยเพื่อนด้วยนะ มึงอุ้มเพื่อนแล้วช่วยไปเลยใครก็ได้ใครไม่ได้ทำอะไรไปช่วยเพื่อน
ไหน
เคสเพื่อนหน่อย
มาแล้วผมลงไปช่วยที่เลเวลมาเมื่อกี้
กูเจอแล้วกูเจอมาแล้ว
ไหนครับ
โบหน้าบ้านฟาเตสหน้าบ้านฟาเตส
ผมวนไป
ไปผมอุ้มอยู่ช่วยไปด้วย
ลำโบขาวลำโบขาวหน้าบ้านฟาเตสผ่านหน้าบ้านฟาเตสแล้ว
ไปทางไหนไปทางไหน
เวลารอบคนนึงนะ
ไม่ไปทางไหนไปเลเวลล่างเลเวลเลยเลเวลซ้ายไปเลเวลซ้ายเลเวลซ้ายทางบ้านปากลี่แล้วผ่านทางบ้านปากลี่สวนตัวช่วยใครว่าไปจ้า
ผมไม่โดนไม่โดนไม่โดนโดนเปล่า
ไหว
พิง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 เอาศพได้ป่ะพิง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 
นาทีจะเด้งคุกจะเด้งคุกผมจะเด้ง
มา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 เดี๋ยวกูอุ้มให้กูอุ้มให้มามามา
อีกว่าพี่น่าจะอีกป่ะ
เดี๋ยวกูเปิดตุ้มศพไว้
หมดถังแล้ว ทีเดียว
ใจเย็นจัดไม่ไหว JK ตึงจัดแค่นั้นแหละ ถ้าตำรวจมากูไปเลยนะ ดูให้กูด้วย ตำรวจ25อย่างเยอะไอ้สัตว์ เดี๋ยวดี เร็วดี
ไม่ออกสิวะ
เร็วสิสัตว์
ออกสิวะออกแล้วออกแล้ว
เอ้ย
ไปหน้าบ้านฟาเตสอ่ะใครอ่ะ
ผม
โอเคโอเค
เหมือนป้าได้ตกเหมือนป้า
ไอ้เหี้ย
ฮัลโหล
ช่วยเพื่อนต่อช่วย พื่อนต่อ
ได้ศพมันป้าได้ศพมัน
ได้เยอะ
มีญาติมาดิคันนะเรเบลทะเลทรายมีญาติมาดิคันนะมัน
ไม่ใช่
กลับแล้วกลับแล้วพี่กลับแล้ว
ช่วยได้แล้วช่วยได้แล้ว
เพื่อนไหนวะเนี่ย
ครับพี่ขอบคุณครับ
มีเพื่อนมานัดสนามบินทะเลทรายมีใครมาปะ
กำลังไปกำลังไป
มาสนาม
มาน่าจะมีเวลาคุกนะเทสลาเทาป่ะ
ใช่ใช่ใช่คันนั้นแหละ
ไป
ไปบินหาต่อดิบินหาต่อดิสัตว์ใหญ่เพื่อนเอ๋อ
รันเวย์สนามบิน
เคสเหรอเคสมันเหรอ
เพื่อนมันครับเพื่อนมัน
อ๋อ
มาไล่เคสไอ้โชคอยู่
โชคไปไหนโชค
รันเวย์สนามบินทะเลทราย
กูลังไปแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
ไม่นะมึงเห็นแล้วมึงไปเลยมึงโยกไปที่อื่นเลยฮอมึงโยกไปที่อื่นเลย
ได้เดี๋ยวผมไปหาเคสเพื่อน
ดับฝัน
ดำนี่นี่
เจ้าวาดอันดับ2 0
สวยสวยเอามาดิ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 
คนด้วย
เทล่าสีดำเทล่าสีดำมันตรงยาวไปทางตู้แดง
แต่มันเร็วเกิน
มันแรงจังวะ
ตรงยาวไปทางตู้แดงผมไม่ขับเอาฝุ่นตลบเลยไวะเฮีย อยู่วนตู้แดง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 อยู่สวยมันจะพังมันจะพังมันจะพังสวยสวย เอามาดิมาดิมันจะพังมันจะพังมันจะพังจะร้องแล้วมันจะร้องแล้วอ้าว ท่อนพี่แป๊บนึง
เต้ ไหนไปไหนไปไหนแล้ว
กลับบ้านมันจะกลับบ้าน
โอ้โหโอ้โห
จะเข้าแล้วต้องทำเลยแหละ
บ้านเรามีตำรวจไปไหนแล้ว
มันไปไหนแล้วไปไหนแล้วมีตำรวจบ้านเรามีตำรวจ
บ้านแถวบ้านเราอ่ะมีพวก
ไหนพี่
ไปเขาดีจีอะไรด้วยตำรวจเลยเยอะ
เขาก็หันเหรอกำลังไป
ว่าเก่านะบ้านกูอีกเก่า
กำลังไปพี่กำลังไปพี่
บ้านเหรอพี่ไอ
อะไรอ่ะเซิร์ฟ
เอาบ้านกูอีกเก่ามาเจอรถมันดับมาหมดอ่ะ
ไอ้เธอไปไม่ทันกูต้องเติมน้ำมัน
หลุดแล้วเยี่ยมชนมาของ
มาเสิร์ฟไว้ไหนตรงไหน
หาไม่เจอละ
มันเกมไปแล้วเคสหนึ่งอ่ะแฮกอ่ะ
ฝั่งหน้าโรงงานอ่ะใช่ปะ
ไอ้หน้าบ้านกูอีกหน้าบ้านกูอีกเนี่ยมันยิงกูอยู่ไหนปะ
เหรอ
ตอนเนี้ย
มันไปไหนไรเซิร์ฟ
นี่ไงข้างหน้าเนี่ยตั้มเนี่ย เอาดิเนี่ย
ผ่านหน้าบ้านฟาเต้เปล่าบ้านฟาเต้ใช้อุ้มผ่านเปล่า
แล้วก่อน
อะไรเหรอ
กูแยกกันแล้วกูช่วยเพื่อน
ไม่ผมอยู่เขาแถวข้างหน้าพี่
เพื่อนโดนต้มเลยเหี้ย
อุ้มศพผ่านหน้าบ้านฟาเต้คนหนึ่งอะแอตตันใหม่อะ
ก็ไม่ช่วย
ตั้นเก่า
อยู่หัวตีผมหาหนึ่งแคทอยู่
พวกมัน
อุ้มศพอยู่โคเคนนะพี่
ไม่ได้ผมก็อุ้มอยู่โคเคน
ไปหลังคา
อยู่ตรงนี้
พูดต่อ
หน้าบ้านเลเกอร์แล้ว
พวกเรา
หลังคาแบงค์หลังคา
ตามอยู่
หน้าบ้านเลเกอร์แล้ว
ไอ้เป๊ปพูดต่อ
เอาเลย
ไม่ใช่ศพไม่ใช่ศพไม่ใช่ศพ
ชอบอยู่โคเคนครับพี่